โดยโครงการฝนหลวงนะครับเกิดขึ้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงพระราชทานแก่พสกนิกรเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำนะครับและปริมาณน้ำในเขื่อนต่างๆ ซึ่งปีนี้บางพื้นที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำร้องขอให้ทำฝนหลวงนะครับเราไปติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงกันครับกับรายงานพิเศษ
ในห้วงฤดูฝนปีนี้หลายพื้นที่มีฝนตกเติมน้ำให้พื้นที่การเกษตร แต่ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เนื่องจากไม่มีฝนตกมายาวนาน กรมฝนหลวงและการบินเกษตรต้องปฏิบัติภารกิจเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำด้วยการบินปฏิบัติการฝนหลวง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน
โดยรวมก็ยังแล้งอยู่ แต่เดิมเนี่ยเรามีอากาศยานมาทำลำสองลำทีนี้ผมเพิ่มที่ขอนแก่นเนี่ย เป็นห้าลำห้าลำแต่เดิมเราเปิดที่อุบลด้วยโคราชด้วยเรามีแล้วก็สุรินทร์ก็มีแต่นี้เนื่องจาก สภาวะความมั่นคงระหว่างประเทศแต่ช่วงนี้คือไหนๆแล้วก็เลยเอาทุ่งกุลา เกษตรวิสัย สุวรรณภูมิโพนทรายอะไรนะพนมไพร ขอวังโพชัยโพนทองหนองพอก เมื่อวานนี้ไปตกเยอะ เพราะว่าผมไปคุยแล้วก็ให้เจ้าที่ของกรมฝนหลวงไปอยู่ในพื้นที่เลยฝังตัวแล้วก็ ในระหว่างขึ้นทำผมก็นั่งรอดูว่าผลการปฏิบัติการ ก็ตกค่อนข้างเยอะ
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เริ่มนำเครื่องบินขึ้นทำฝนหลวง วิเคราะห์สถานการณ์ วางแผนการบิน กำหนดพิกัด ตรวจความพร้อมของวัสดุอุปกรณ์และเครื่องบิน เมื่อพร้อม เครื่องบินชุดแรกเริ่มวางแกน ชุดสองเลี้ยงให้อ้วนด้วยการโปรยสารเคมีกระตุ้นให้เกิดการกลั่นตัวของเมฆกลายเป็นเม็ดฝน ชุดสามเข้าจู่โจมให้ฝนตกในพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งการบินครั้งนี้ขึ้นบินรวมห้าลำเป้าหมายพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
ขึ้นไปลักษณะการก่อกวนสร้างแกน เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะขึ้นตามไปในการเลี้ยงให้มันอ้วน แล้วก็คาดว่าน่าจะต้องมีการโจมตี หรือถ้ามันมันแก่จัดแล้วมันตกเองในพื้นที่ก็ก็เป็นไปตามนั้นครับ ความยากจริงๆก็คือหนึ่งเลยอันดับแรกเลยให้ตรงเป้าหมาย <laughs> ไอ้ตรงเป้าหมายอันนี้ก็จะยากหน่อย ส่วนหน้านี้มีความชื้นอยู่ระดับหนึ่งละ เราก็จะบังคับให้พยายามให้ลงในในแนว พื้นที่อะไรตรงนี้ฮะในแนวพื้นที่ เพราะมันคงแบบจับวางคงไม่ใช่อ่ะมันมันก็ลำบากอยู่ ทิศทางลมอะไรอีกฮะ
เขื่อนลำตะคองเขื่อนที่มีความสำคัญในการสนับสนุนการเกษตรทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง ปีนี้เหลือน้ำน้อย กำลังจะได้น้ำจากฝนหลวงมาเติมอ่าง เช่นเดียวกับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่อย่างเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ปีนี้น้ำต้นทุนน้อย ได้รับการเติมน้ำเข้าอ่างเช่นกัน
ที่น้ำนี่ที่มีน้ำนี่มันใช้น้ำเนี่ยน้ำบ่อ
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นพื้นที่หนึ่งที่ไม่มีฝนตกในพื้นที่มานาน
มันเป็นโครงการของไอ้
พืชผลทางการเกษตรใกล้แห้งตาย วันนี้มีฝนโปรยลงมาให้ชุ่มฉ่ำแต่ยังคงเห็นร่องรอยความแห้งแล้ง
มาเดือนพอเดือนมิถุนากรกฎามาแล้ง แล้งแห้งเลยข้าวข้าว ข้าวหวานไว้นี่เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวหวานไว้นี่ เกิดงอกงอกนี่ดีแต่มาเจอภัยแล้งแล้งหนัก
ไม่มีฝนเลย
ไม่มีเลย ตั้งแต่ตั้งแต่กรกฎามามันนี่วิภาพายุวิภานี่ก็ไม่ไม่มา
ไม่มีผลอะไรกับเราเลย
อ่าทางพยัคฆ์ไม่มา ส่วนมากก็จะไปแถวๆนั่นแหละอีสานตอนบนละมั้ง
การสร้างฝนเทียมหรือฝนหลวงนอกจากจะเป็นการบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำเติมน้ำให้เขื่อนช่วยเพิ่มน้ำต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำแล้วยังป้องกันและบำบัดภาวะมลพิษของสิ่งแวดล้อมฝนหลวงจึงเป็นหนึ่งในสายน้ำที่ฉ่ำเย็นมีประโยชน์เสมอสำหรับคนไทย ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน